สีขาวทิ่มเบี้ยยันขึ้นไป สีแดงขยับเม็ด สีขาวเริ่มกิน สีขาวจึงขยับม้า สีแดงกินเบี้ยลุยเข้ามา สีขาวกินโต้ตอบครับ สีแดงครับ เดินเบี้ยริม สีขาวขยับโคนขึ้นไปรับ สีแดงกิน สีขาวใช้เบี้ยนอกกินเข้าเบี้ยใน ฝั่งสีแดงขยับเม็ดขึ้นกลางกระดาน สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงไม่กินครับ ทิ่มมาหลอกล่ออีกครั้ง สีขาวจึงกินเข้ากลางกระดาน สีแดงกิน สีขาวทิ่มเบี้ยสกัด สีแดงหลบ สีขาวครับ กินเรือแดงครับ สีแดงใช้เรือกิน ทำให้เรือแดงออกจากตำแหน่งครับ สีขาวกินเบี้ย สีแดงเลือกใช้โคน สีขาวจึงเอาเม็ดไล่โคน โคนแดงเดินเข้ามาลุก ตานี้สีขาวแลกกินสองครับ ใช้ม้ากินโคน สีแดงใช้เบี้ยกินลุก สีแดงขยับเรือมากดไว้อีกนะครับ สีขาวหลบ สีแดงขยับม้าบุกขึ้นมา ตานี้สีแดงนะครับผมกะจะกินสองบ้างนะครับ จึงกินเบี้ยเข้าไป สีขาวแลกนะครับ จึงเอาโคนกินม้า สีขาวโดนกินลุก สีขาวเริ่มขยับม้า สีแดงหงายเบี้ย สีขาวเดินม้าไปลุก สีแดงหลบ สีขาวใช้เรือกินเบี้ย สีแดงขยับเบี้ยหงาย สีขาวเดินโคน สีแดงถอยม้าหลบ สีขาวจึงดันโคนลุยขึ้นไป สีแดงเห็นช่องว่างจึงเดินม้าหลบมาลุก สีขาวขยับ สีแดงใช้เบี้ยหงายผูกม้า สีขาวจึงลุก สีขาวใช้เรือจับโคน โคนแดงครับ เดินมาหลอกล่อให้เม็ดออกไปนะครับ สีขาวจึงกิน สีแดงกินไล่เรือ สีขาวเอาขุนเข้าประชิดนะครับ ฝั่งสีแดงเลือกเอาม้าหลบ สีแดง ลุก ลุก ตานี้ครับ สีขาวได้ลุกคาดเรือครับผม ฝั่งสีแดงครับ ขยับขุน สีขาวจึงกินเรือสีแดงไป สีขาวกดโคนเข้าไปหน้าขุน สีแดงยังไม่ยอมครับ ขยับ สีแดงใช้ม้า ลุก สีขาว กิน สีแดงชิดม้า สีขาวถอยหลบ สีขาวเอาขุนขึ้นดัน สีแดงขยับขุน สีขาวบีบพื้นที่เข้าไป สีแดงขยับ สีขาวขยับเรือบีบเข้ามา สีแดงถอยลงล่าง สีขาวขยับขุน สีแดงเลือกขยับเข้ามานะครับ เพื่อไม่ให้เรือลุก แต่สีขาวเลือกปิดเกมด้วยโคนครับ ลุก จน